จริงๆมีโอกาสเกิดได้ได้ทุกตัวแหละนะครับปัญหานี้เนาะ
ชงฉีแย่แล้วนุช
อ้อยอ้อย
ช่วงนี้นุชมีสังเกตเห็นว่าท้องชงฉีป่องมาก
ช่องฉีท้องป่องป่อง
ก็เลยไม่ค่อยสบายใจ
ไอ้นุ่นมีจับพุงช่องฉีทำไมอ่ะ
เนี่ยท้องป่องแล้วก็แข็งตึงมากก็เลยรีบพาไปหาคุณหมอ
เลย
ที่นี่อีกแล้วอีกแล้ว
พาโซบะมาเป็นเพื่อนด้วย
เออไม่อยากมาเป็นเพื่อนเลยเว้ยขอบคุณนะชอบอะมาเป็นเพื่อนโอ้ยไม่ได้สมัครใจมาเลยอะนะ
คุณหมอถามอาการเพื่อประกอบการตรวจวินิจฉัย
เขาก็ไม่ได้อาเจียนหรือถ่ายเหลวใช่ไหมคนนี้ไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ท้องเขาใหญ่มากเลยนะดูท้องป่อง
แล้วก็ทำการอัลตราซาวด์เพื่อตรวจดูช่องท้องว่ามีอะไรผิดปกติไหม
อ้อยอ้อยช่องสีเย็นพุงเย็นพุง
คุณแม่ทำใจดีๆนะ
ผลการวินิจฉัยออกแล้ว
จริงมีโอกาสเกิดได้ได้ทุกตัวแหละนะครับปัญหานี้เนาะ
ภาวนาขออย่าเป็นโรคร้ายเลย
ไม่มีอะไรมากนอกจากความอ้วนอ้วนอ้วนก็คือลดน้ำหนักนะครับ
อ้อยอ้อยถ้าช่องสีอ้วนแล้วแบบมี่กายเรียกว่าอะไรคุณหมอ
ต้องควบคุมน้ำหนักกันแล้วล่ะชงฉี ทีนี้ก็ถึงตาโซบะ
เออ
มาเช็คกระเพาะปัสสาวะกันหน่อย
โซบะผู้เสพติดการอัลตราซาวด์
เออตัวคุณหมอแตะอ่างอีกแล้วเว้ย
อดทนนิดนึงโซบะ ผลปรากฏว่ายังมีตะกอนอยู่นะดื่มน้ำเยอะๆแล้วโซบะ
ต้อง
เออก็ได้ก็ได้
เอาดื่มซะสิ
สั้นเป็นนางกวางน้อยที่จิบน้ำในลำธาร
เก่งมากโซบะ ส่วนชงฉีวันนี้งดข้าวเย็น
อ้อยอ้อยอะไรนะ